ปลูกบอนสีแล้วบอนสีไม่แตกหลอด ลูกไม่ดก ใบไม่สวย ไม่เป็นพุ่ม ไม่เป็นกอ ดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ
ต้นพริกที่กำลังออกดอก ไม่ควรจะราดรดปุ๋ยสูตรนี้ เพราะจะทำให้ดอกเขาร่วงหมด
ก่อนจะรับชมคลิป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้แอดมินช่องคุณต้นไอทีก็จะนำเทคนิคในการบำรุงบอนสีมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยค่ะ บอนสีไก่อมรินทร์กระถางนี้จำได้ไหมเอ่ย เป็นบอนสีกระถางที่แอดมินแยกมาจากต้นแม่ค่ะ และเป็นบอนสีที่แอดมินนำต้นลูกหลายๆต้นมาปลูกในกระถางเดียวกัน เพื่อสร้างมูลค่าให้บอนสีมีราคาสูงขึ้นมากกว่าที่จะขายต้นเดียวๆ เพราะทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่า ตอนนี้บอนสีราคาค่อนข้างต่ำค่ะ บอนสีทุกกระถางที่เห็นเป็นบอนสีที่ตั้งโชว์ไว้หน้าบ้าน ด้วยสูตรการบำรุงต่างๆที่แอดมินทำคลิปแชร์ไปทำให้บอนสีแอดมินแตกหน่อ ลูกดก ใบสวย เป็นพุ่มเป็นกออย่างที่เห็นค่ะ สูตรบำรุงต่างๆที่แอดมินแชร์ไปสลับกันใช้ได้เลยค่ะ สำหรับสูตรบำรุงในวันนี้เป็นสูตรบำรุงที่ทำง่ายๆ ลดค่าใช้จ่าย แต่ผลลัพธ์ทำให้บอนสีแตกหลอด ลูกดก ใบสวย เป็นพุ่มเป็นกอ ไปค่ะ เราไปดูส่วนผสมกันได้เลยค่ะ สูตรบำรุงบอนสีในวันนี้ส่วนผสมแรกนั่นก็คือน้ำหมักมูลขี้วัวค่ะ แอดมินจะแปะลิงก์วิธีทำน้ำหมักมูลขี้วัวไว้ใต้คลิปนะคะ ในน้ำหมักมูลขี้วัวจะมีธาตุไนโตรเจนจะทำให้บอนสีใบสวย แตกหลอดเยอะ 2. ธาตุโพแทสเซียมช่วยให้บอนสีและต้นไม้ของเราแตกหน่อเยอะ นอกจากนี้ยังมีธาตุที่ 3 นั่นก็คือธาตุฟอสฟอรัสช่วยให้บอนสีแข็งแรงเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วค่ะสำหรับอัตราส่วนในการใช้เราจะใช้น้ำหมักมูลขี้วัวจำนวน 2 แก้วต่อน้ำ 10 ลิตรค่ะ ส่วนผสมที่ 2 เครื่องดื่มชูกำลัง เขาจะมี 2 ธาตุหลักๆที่พืชสามารถกินได้เลย นั่นก็คือน้ำตาลกลูโคส จะทำให้บอนสีมีใบที่สวยงามค่ะ และ 2 ก็จะเป็นวิตามิน B จะช่วยกระตุ้นระบบราก จะทำให้บอนสีแตกหลอดแตกหน่อได้เยอะ โตเร็ว ปริมาณที่ใช้ใช้ 2 ฝาค่ะ สำหรับส่วนผสมที่ 3 นั่นก็คือเราจะใช้น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าจำนวน 10 ลิตร ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนำไปราดรดที่โคนต้นของบอนสีได้เลยค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้สามารถที่จะใช้กับพืชผักสวนครัว รวมถึงต้นไม้ทุกชนิด แต่มีข้อยกเว้นค่ะสำหรับต้นพริกที่กำลังออกดอก ไม่ควรจะราดรดปุ๋ยสูตรนี้เพราะจะทำให้ดอกเขาร่วงหมดค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับก็ใช้ได้ราดรดปุ๋ยสูตรนี้ไปที่กระถางไม้ดอกไม้ประดับได้เลยเช่นกันค่ะ แบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราราดรดปุ๋ยเสร็จแล้วก็ให้ทำการรดน้ำตามด้วยนะคะ ความถี่ในการใช้น้ำหมักมูลขี้วัวไม่ต้องรดบ่อยค่ะ ควรจะรด 15 วันต่อ 1 ครั้ง ก็เพียงพอแล้วค่ะ สำหรับท่านที่มีใจรักในการปลูกบอนสี ปลูกบอนสีแล้วบอนสีไม่แตกหลอด ลูกไม่ดก ใบไม่สวย ไม่เป็นพุ่ม ไม่เป็นกอ ดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ แอดมินช่องคุณต้นไอทีหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับผู้ที่มีใจรักในการปลูกบอนสีทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆ มีสาระทางช่องคุณต้นไอที Channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถาม คอมเมนต์ใต้คลิป หรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ